ทางข้าง จากนิมนต์เข้าสู่ด้านในศาลาการดับกิโล เลขานุการเจ้าคณะตำบลกระ มีเสียงสนอไพเราะนวโรเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเมืองนิมนต์อยู่ชั้นเพลนะครับพระครูอุภัยธรรมสารเนาะระโตเจ้าคณะตำบลศรีสำราญขอเจริญพรนาวากาโทณพิสิทธิ์คุณโยมอาภรณ์รัตน์เพชรสังกฤษทั้งสองท่านจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพร
ธัมมังนัมสสา มิ ตาติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สาธุสาธุ เจริญพรกลับสู่ที่นั่งรับรองเดิม ต่อไปตั้งใจ บำเพ็ญกุศลในการกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล รับพรจากพระคุณเจ้า และจะได้ถวายภัตตาหารเพล
จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส
ครบทุกท่านนะรับประทานอาหาร ด้านหน้าหอส มณฑลอำเภอสองพี่น้องอีกทั้ง สีกาวาทิตจ รุตโมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโคกงูเห่า
ผมพระบดิกาวาทิตจารุธโมนะครับเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโคกงูเห่า ก็ได้จัดการบวชสามเณรภาคฤดูร้อน โครงการของบวชให้กับสมเด็จพระเทพ เป็นการบวชครั้งแรกครั้งที่หนึ่ง บวชตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเป็นจำนวน เวลาสิบวัน และ มีสามเณรเข้าร่วมโครงการในการบวชครั้งนี้ยี่สิบเจ็ดรูป
แต่วันแรกสองวันแรกพระอาจารย์บอกได้เลยว่าเป็นช่วงที่ เราต้องใช้ขันติความอดทนอย่างมากละลายพฤติกรรมทุกคนเลย แล้วจะสนิทกันไว ตอนเช้าไม่ต้องทำอะไร และหลังจากนี้นะครับ ฝึกความกล้าแสดงออกว่ามัคคนายกน้อย ถ้าใครสึกไปรัตนาศีลไม่ได้ มีความตั้งใจมากน้อยขนาด ใครเห็นใครเตะบอลนะแต่ไม่มีหรอกเพราะดูแล้วเราอาจจะไม่ได้ออกจากห้อง จัด นี่เป็นระบาดนะอาจจะจัดไป
วันนี้เรามาทำการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนที่วัดโคกงูเห่าอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้เราได้ทำการบวชสามเณรทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รูป ซึ่งในการบวชครั้งนี้ ทางเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพทั้งหมดเลย เราเป็นเจ้าภาพมาทั้งหมดประมาณสักสาม สามสี่ปีได้แล้วค่ะ ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าถือว่าเป็นการถวายให้สมเด็จพระเทพ เนื่องใน วันพระราชสมภพของพระเทพ
หลวงพ่อประธานในพิธีบอกว่าไปเรียกมารับบอกหลวงพ่อผมเคยแล้วไปทัศ มีศีลกี่ข้อนะถ้าบวชเณรแล้วเนี่ย ต่อไปนี้มีชื่อว่าพุทธบุตร ไม่ยั้งหยุดตั้งใจใฝ่ฝึกฝน รักเกียรติศักดิ์ศรีความดีตน เพื่อทุกคนเอาอย่างในทางดี ขอเจริญพร อาตมาภาพพระมหาปิยบุตรปิยบุตโต พระธรรมวิทยากรกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม เป็นพระธรรมวิทยากร ประจำโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ วัดโคกงูเห่าตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ขออนุโมทนา คณะท่านประธานอุปถัมภ์โครงการและญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ให้การอุปถัมภ์ โครงการบรรพชาสามเณรตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบห้าเมษายน ว่องไว เออว่องไว ใครไม่ทำใครไม่ทำเดี๋ยวเรียกออกมาคิดกันแดนได้ตอนเนี้ยเออไป ก้าวหน้า ก้าวหน้า ตามรอยบาทพระศาสดา สืบทอดอายุพระศาสนา เพื่อโลกา สงบร่มเย็น สุดดีบรรพชาสามเณรสืบต่อไป
อีกทีหนึ่ง อ่ะโอเคอ่ะแล้วพี่ก็กลับ
ไปยกโต๊ะให้หน่อย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมพระไตรเดี๋ยวยกโต๊ะไว้นี่เดี๋ยวให้
จำหน้าจำตาก่อนนี่คือเจ้าภาพ
เดินเข่าขึ้นมาลูกเดินเข่าขึ้นมา ด้วยสี่ผืน เดินเข่าขึ้นมาลูก อ่าพนมมือ พนมมือแล้วยื่นแขนไปรับนะยื่นแขนไปรับลูกยื่นแขนไปรับ
วางวางวางใส่แขนเนไอ้
เอาเอาวางที่แขนเลยวางที่แขนเลย ไหว้หนึ่งครั้ง แล้วยื่นไปใกล้ๆขยับไปใกล้ๆยื่นแขน ทั้งหมดยืนแล้วพนมมือกลับสู่ที่นั่งเดิมตัวเอง นางเนรประธานและก็คณะญาติโยมผู้ปกครองทุกท่าน ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันลูก นะโมตัสสะภะคะวะโต ต่อหน้าก็ดี รับหลังก็ดี ข้าพเจ้า จะตั้งใจ บรรพชาสามเณรขอให้ข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข
อันนี้ทำก็เพื่อเพื่อสืบทอดสืบทอดให้พระพุทธศาสนาด้วยแล้วก็เป็นการบวชในโครงการของสมเด็จพระเทพด้วยแล้วคือเราก็จัดโครงการอันเนี้ยเพื่อ เราจะได้สืบสานวัฒนธรรมก็คือเป็นแบบการพัฒนาวัดไปในตัวด้วยอะไรประมาณนี้และก็การให้เด็กในชุมชนได้มีการเข้าวัดถึงวัด ได้รู้ในคุณของพระพุทธศาสนาก็คือว่าเด็กเราจะได้เข้าวัดได้ได้มากขึ้นเพราะตอนนี้เยาวชนเราในการเจริญเติบโตก็คือมันมีทั้งยาเสพติดในชุมชนอะไรประมาณนี้เราก็ดึงแบบว่าเหมือนว่าดึงเด็กเข้ามาให้ได้มารับรู้หรือว่าการฝึกสอนเด็กให้เด็กได้เข้าวัดทำบุญได้การมีการถือศีลทำบุญเขาเรียกว่าถือศีลห้าน่ะเออประมาณนี้ก็คือว่าเราจะได้ชักนำของญาติเอ่อ ไหนเราจะได้เด็กเข้าวัดในการเด็กมีรุ่นใหม่ๆได้เข้าวัดด้วยแล้วก็ได้ชักนำของพ่อแม่ของเขาได้เข้าวัดทำบุญด้วย
ร่วมประชาพร้อมๆกันอัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาทเดินขึ้นมาข้างหน้ามาพระไตรมาถวายหลวงพ่อก่อน ถวายหลวงพ่อก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อขึ้นกลับไป ถวายหลวงพ่อก่อนนะนะ พนมมือไว้ลูกพนมมือไว้ ที่เหลือพนมมือไว้ นักเรียนพนมมือไว้ ปุกาสะ วันทามิพันเต สัพพัง อปราทัง ขมะทะเมพันเต ปุญญังเมหัง ทาตัพพัง สาธุสาธุ สัพพะทุกขา นิสรณะ นิพพานะ สัจฉิ การณัถายะ ถอยหลังกลับไปนิดนึงครับถอยหลังกลับไปนิดนึงลูก
การบวชแต่ละครั้งเนี่ย พ่อแม่ก็ปลื้มใจ ปู่ย่าตายายก็สบายใจ ยิ่งผู้ที่รับเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันปราบมันปลื้มมันปิติ มันยินดีอันบวชมาตั้งแต่เป็นเณร ใช่ไหม อยู่ใกล้ชิดวัดอยู่ใกล้ชิดศาสนา ต่อจากหลวงพ่อโต เรียกว่ารับไม้ต่อมา เออได้ช่วยตั้งโน้นตั้งนี้มีบุญอะไรก็บอกญาติบอกโยมโยมศรัทธาโยมเริ่มใส โยมก็มาช่วยต่อยอดเป็นสะพานบุญให้สำเร็จนี่อานิสงส์มากมาย ฉะนั้นขอให้โยมทุกคนจงภูมิใจ จงดีใจ แล้วก็ต่อยอดไปอีก สมัยก่อนเนี่ย มีคนบวชเยอะ มีคนบวชมาก บวชเป็นสามเณรก็มีบวชเป็นสามเณรีก็มี เริ่มตั้งแต่ลูกจ้าง นายจ้างมีกุศลศรัทธา จะบวชลูกจ้างแต่ถ้าอนุญาตให้สามีบวชเป็นเณรบวชเป็นพระถ้าบวชเป็นเณรได้อานิสงส์สามสิบสองกัน บวชเป็นพระได้หกสิบสี่กัน โยมฟังเฉยๆนะ อย่าเพิ่งเชื่ออาตมาเราก็เหมือนเป็นญาติกับศาสนามีศรัทธามีความเลื่อมใสอยากจะทำบุญอยากจะใส่บาตร อยากจะสร้างโน่นสร้างนี้ไปกับวัด แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ตา ตาโจ ตาโจ ทันตา นาคา
เออมือขวาสอดเข้ามานั่นแหละอ่าแล้วถอยหลังกลับไปนั่ง
จุดประสงค์หลักๆในการจัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อ ให้สามเณรนี้ ได้อยู่ ห่างจากโทรศัพท์ห่างจากยาเสพติด เรียกว่าการปลูกฝังให้ใกล้ชิดพระรัตนตรัยห่างไกลยาเสพติด และโดย ในปัจจุบันเทคโนโลยีก้าวไกล แต่จิตใจของคนเราเนี่ย อาจจะถดถอยลงทุกวันทุกวัน การที่นำ บุตรหลานของท่านมาบรรพชาสามเณร เท่ากับการ สร้างทายาทในพระพุทธศาสนาเรียกว่าศาสนาทายาท สามเณร มาจากศัพท์ภาษาบาลีว่าสมณสาอัปจังสามเณโร ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแปลว่าเหล่ากอของสมณะ ในอนาคตสามเณรจะเป็นผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา การที่นำเข้ามาบวชนำมาฝากวัด เป็นการใช้ เวลาใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ที่สุดในช่วงปิดเทอม
โยมจบแล้วจบอีก ท่านเสกท่านขอกับเทวดา เสกขอด้วยการอธิษฐานว่ามันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแตกต่างกันไหม ไกลจากเราเยอะ แต่ก็มีกุศลศรัทธาขวนขวายเรื่องบุญเรื่องกุศล เดี๋ยวพอลูกเณรบวชเป็นเณรญาติโยมคนโน้นบ้างคนนี้บ้างมากบ้างน้อยบ้าง
รู้สึกปลื้มใจค่ะ เห็นผ้าเหลืองแล้วดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ถือโอกาสอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้กับคุณพ่อสำรวยนาสวน ซึ่งคุณพ่อสำรวยนาสวนเนี่ย ท่านเนี่ยได้เป็นโยมอุปถากที่วัดโคกงูเห่านี้มาเป็นระยะหลายปีแล้ว ซึ่งณที่ที่เรายืนอยู่ห้องนี้นะคะ คุณพ่อสำรวยก็เป็นคนอุปถัมภ์โดยการสร้างและถวายให้กับที่นี่ พ่อสำรวยนี่ได้ทำถวายมาเรื่อยๆแล้วก็ตลอดจวบจนท่านได้เสียชีวิตลงเมื่อปีที่แล้ว เราก็ยังมาสานเจตนารมณ์ต่อให้คุณพ่อเพื่อให้คุณพ่อไปสู่ภพภูมิที่ดีต่อไปค่ะ
ท่านเณรไม่สวดมนต์บุญจะเกิดไหม เกิดไหมลูกเณร มันไม่มีเสียงแล้วอ่ะ ถ้าไม่สวดมนต์จะเกิดบุญไหมลูก ถ้าบุญไม่เกิดกับเราแล้วบุญจะเกิดกับโยมไหม เออบวชเอาบุญต้องสวดมนต์นะลูกนะบวชเอาบุญต้องสวดมนต์ บวชเอากุศลต้องศึกษา
ปุญญังไมหัง ทาตพัง สาธุสาธุ อนุโมทามิ โอกาสะ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิสมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิทัสสะ
อิมานิทัสสะ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
โลกเนรทุกโลก ขอแบ่งบุญ ให้กับโยมทุกท่านญาติโยมให้เราอิ่มท้อง เราต้องให้ญาติโยมอิ่มใจ สาธุขอโมทนาบุญด้วย เอาเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยคุณโยม เอาเดี๋ยวญาติโยมตั้งใจกรวดน้ำกัน ขอบารมีธรรมของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญหลวงพ่อนง อินทสุวรรณโน จงดลบันดาลอภิบาลรักษาคณะท่านเจ้าภาพทั่วนี้ทั่วหน้าทั่วการประวัติศาสตร์ นิพพานปัจจโยโหตุจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุเจริญสุขเจริญสุขเจริญสุข ทุกภพทุกภพทุกภพทุกชาติทุกชาติทุกชาติเทินก็เจริญพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริภูเรนติตาครังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยธามมณิโชติระโสยธา อายุวันโนสุขังพลัง อายุโทภรโททีโรวันโทปฏิภาณโทยตุปปัจจติติ เตอาตรธาสุขิตาวิรุณหาพุทธทาทะเนอโลคา สหสัพเพหิยาติภิอัคคโตเวปตันนานังสังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
กราบลงลงกราบลง
อ่า ยืนพอยืนปุ๊บเก็บมือฮะมือขวาจับข้อมือซ้ายไว้ตรงสะดือมือขวาจับข้อมือซ้ายไว้ตรงสะดือลูก อ่ายืนเก็บมือ
จะฉันกันหมดไหมเนี่ย เนน ไม่เป็นไรจะหมดละ
พุทธปัจจ จัตตารโอธรรมาวั
ทันเตอายุวันโนสุขัง พลังสาธุนี่เพิ่งบวชนะโยมเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย เออไม่ธรรมดา เดี๋ยวตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปโยมเดี๋ยวมีคำแปลด้วยนะเดี๋ยวเนรให้พรแปลด้วยไม่ต้องห่วงเลย เออค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกนะครับแล้วก็ปิดสบงให้ดีปิดสบงให้ดีเขาก็จะโยนกันทั้งวันแหละ นะอันนี้พระอาจารย์ก็จะลำบากใจแล้ว
เนนนี้มุมปากมันหน้าแบบว่า
อ่ามัตต้ามารับมาพับมา เอาไป อ่า อ่าเร็ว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  อ่าเดินไปอย่างนี้เลยนะเอาอุ้มบาตรสวยๆวันนี้เป็นวันสุดท้ายของโครงการ อาตมาภาพใน ตัวแทนของพระธรรมวิทยากรที่อยู่กับน้องสามเณรทุกๆวัน เห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกจนถึงบัดนี้ นะน้องสามเณร มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด
เดินรอเพื่อนเดินไปเลยลูกเดินไปตั้งแต่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราวนมาแล้วโยมก็ตาม เราไปเดินต่อเลยลูกเดินต่อเลยครับ
ฝั่งนู้นก็เต็มแล้ว
อ่าวันรับบัตรโยมมาเดินมาเลยเดินมาเลยลูก
เดินมาเลยเดินมา
ลูกเดินรับบัตรโยมมาเดินมาเลย
เดินได้เดินเดินได้เลย
นี่มา เอามามา
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ด้วยแล้วเดี๋ยวให้ประธาน
ญาติโยมตั้งใจรับพรจาก เพื่อแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สามเณรสุภกิจกระจ่างแสง
หยิบซองลูกหยิบซอง
หยิบซองเลยลูกหยิบซอง สามเณรปฏิพัฒน์ทับสงฆ์แถวต่อไปยืนเลย สามเณรปฏิพัฒน์บูชา สามเณรสงกรานต์ธรรมสนธิเจริญ สามเณรวิศวะชายเพชร สามเณรอัมพันธ์เชื้อเพชร สามเณรธนากูลวัชวงศ์ สามเณรธนพัฒน์ สามเณรนนทกรปิ่นทูป และสามเณรมานัสศรีภูผา
โอเคสาธุเรียบร้อยครับ
ลูกเนรนั่งที่ลูกลูกเนรนั่งที่เดี๋ยวให้
อันนี้อยากทำทุกปีครับถ้ามีเจ้าภาพสนับสนุนเราจะทำทุกปีโครงการนี้เราจะทำต่อไปเรื่อยๆและต่อยอดไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้ก็ต้องขอฝากกับทางญาติโยมด้วยเป็นกระบอกเสียงหรือว่าเป็นแนวทางในการบอกบุญต่อๆกันไปนะครับเราจะได้มีกำลังมี แรงใจ มีกำลังใจในการที่จะทำในครั้งต่อไปครับ
โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนวัดโคกงูเห่าก็ต้องขออนุโมทนา ท่านนาวาอากาศโทณัฐพิศิษฐ์และคุณโยมอาภรณ์รัตน์เพชรสังกฤษ ที่อุปถัมภ์โครงการ บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติกรมสมเด็จพระเทพ กรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในปีนี้ท้ายนี้ก่อนที่จะรับพรจากคณะน้องสามเณรแล้วก็ อาตมาก็ขอ อ้างคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวดาจากหกชั้นฟ้าจากชั้นจตุมาราชิกาดาวดึงส์ยมาดุสิตนิมมานาดีพระนิมิตวสวัสดีอารุกขเทวดาอารักษ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้พรเจริญศรีเจริญสุขเจริญสุขเจริญผลเสมอสมัย มิราทุกข์มิราโศกมิราโรคมิราภัยที่สิ่งใดไม่ชอบประกอบไปด้วยธรรมและไซขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จกับญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญ และขอฝากโครงการดีๆแบบนี้ ว่าวัดโคกงูเห่าอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีในปีหน้า ก็จะจัดโครงการดีๆแบบนี้ และจะได้รับการอุปถัมภ์จากคณะท่านเจ้าภาพท่านประธาน แบบนี้ในทุกๆปี ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การขบการฉัน เป็นเรื่องสถานที่เป็นเรื่องกิจกรรมต่างๆโดยอาตมาภาพเป็นผู้ดำเนินโครงการก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของ เน้นเรื่องระเบียบวินัยเป็นหลัก เรื่องมารยาทชาวพุทธศาสนพิธีและกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ เพราะต่าง ที่มาเด็กแต่ละคนมีที่มา ต่างที่ต่างพ่อต่างแม่มารวมกันเราก็ต้องประพฤติปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อจะเกิดความสวยงาม ฉะนั้น วันนี้วันสุดท้ายก็ถือว่าพฤติกรรมของน้องสามเณรมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ท่านใดที่มีความสนใจจะนำบุตรหลานท่าน มาฝึกอบรมในช่วงปิดเทอม นะสิบวัน และจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดแบบนี้ก็ขออนุโมทนาในท้ายที่สุดนี้ อาตมาภาพ ขออ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สิ่งววรขอให้สมหวังหวังลาภลาภไหลหลั่งได้ลาภดังเจตจำนง หวังยศเสริมศักดิ์ศรียศทวียิ่งยืนยง หวังคนสรรเสริญจงสมประสงค์ปราศสรรเสริญ หวังสุขทั้งกายใจกายสบายใจเพลิดเพลิน ลาภยศสุขสรรเสริญจงเจริญตลอดกาลสาธุ หนึ่งสองสาม
ต่อไปนี้มีชื่อว่าพุทธบุตรจะยังอยู่ตั้งใจไปฝึกฝนจะรักเกียรติศักดิ์ศรีความดีตนเพื่อทุกคนเอาอย่างในทางดีจะเดินตามรอยบาทพุทธพุทธพุทธบุตรตระหนักซึ่งศักดิ์ศรีไม่กระทำสิ่งต่างๆความอัปรีจะทำดีด้วยกายวาจาใจจะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์เป็นความสุขของชีวิตที่แจ่มใส ทำดีโดยไม่ห ผลจากใครแต่ทำเพื่อยกจิตใจให้ทุกท่านสุดท้ายนี้ลูกขอย้ำในคำมั่นตามแบบอย่างปฏิภาณไม่ถลำถึงแม้ทุกข์ปานตายไม่ทิ้งกันจะรักษาความเป็นพุทธบุตรสุดชีพเลย
หันมาเป็นที่สวนสงบครับ
โยมก็ปลื้มปีหน้าโยมเขาก็จะมาเป็นเจ้าภาพให้อีก ดีไหม
ดีครับ
อ่าแล้วเราจะตั้งใจบวชให้โยมไหม
ตั้งใจครับ
อ่าอ่าประเคนได้เลยครับอ่ะรับโยมมาสาธุด้วยโลกสาธุ เดี๋ยวให้โยมเขาจับภาพเอาเลย สาธุ รับได้เลยลูกรับเลยรับเลยรับรับสาธุ
ขอเหตุผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว มณิโชติระโสยะถา ท่านจงมี ผู้มีความสุข ภวตุสัพพมังคลัง
จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญสาธุ สาธุ สาธุ
สวัสดีครับผมสามเณรสุภกิจกระจ่างแสง ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญต่อคณะท่านเจ้าภาพที่ได้มา เปิดโครงการบรรพชาสามเณร ผมคาดหวังว่า มาแล้วก็จะได้ในเรื่องพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เรื่องในการกตัญญูกตเวทีต่อคุณรู้คุณบิดามารดาครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ ในส่วนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้น พบเจอแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้มุ่งมั่นปรารถนา ขออ้างถึงศักดิ์สิทธิ์เทวดาชั้นฟ้า ทั้งสามภพสามโลกสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ขอให้ท่านทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่าน ประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญทั่วหน้ากันทุกคนเทอญ สาธุ